สวัสดีทุกคนด้วย สวัสดีนะครับ หัวข้อในวันนี้ผมจะพูด หลักความเป็นจริงอันประเสริฐ ของทุกสรรพสิ่งบนโลกนะครับ คนที่มีกิเลส <coughs> อย่างเช่นผมไม่รู้ผมจะยกตัวอย่างอะไรโอเคผมจะยกเป็นตัวอย่างเช่น คุณเห็นกระดาษในมือผมไหม ถ้าคุณเห็นกระดาษในมือของผมสมมุติว่าคุณตั้งข้อว่าเราจะประสบความสำเร็จโดยมีเงิน10ล้านกว่าบาทเราต้อง คำถามแรกเราตั้งขึ้นมาเราจะทำยังไงให้ได้อย่างนั้นเราต้องมีวิธีการอย่างเช่น นี่เลยครับผมตอนนี้ผมตั้งหัวข้อนะครับ ผมจะทำให้กระดาษมันตรงไปได้ยังไง นี่หนทางง่ายๆผลประสบความสำเร็จนิดเดียวเราแค่ปล่อย ผมจะให้ท่าน นะครับมัน เป็นหลักที่ง่ายมาก ก็เปรียบเหมือนที่ผมพูดไปตอนข้อเมื่อกี้นะครับ หลักการมันง่ายมาก แค่รู้หนทางเราก็ปล่อยทำได้ รู้หลักการในการทำเราก็รู้หมดทุกอย่างว่าเราจะทำแบบไหน ทุกอย่างต้องมีความรู้ครับปัญญา ขอให้ทุกท่านใช้หลักนี้นะครับอย่างเจริญ นะครับ พบกับผมคุณเฮ เอาดิเอาละ